เฮ้ยเจ้า ได้ข่าวว่าเสี่ยโน้ตนี่เขาจะโทรมาใช้บริการของเราอะ
อ๋อแน่สิครับเฮีย เดี๋ยวเขาโทรมานัดเองอะว่าเจอที่ไหนครับ แต่เสี่ยโน้ตอะเขาต้องการที่เงียบครับ
ทำไมวะ
เขากลัวเมียครับ
เฮ้ยกลัวเมียอยากเที่ยวอีกเว้ย ไม่เป็นไรเว้ยนี่แหละขุมทรัพย์ของเราจริงไหมจ๊ะ เออชื่นใจ
ผลไม้ไหมคะ
เอาเลยเหรอ แอมเจ้า มันเปรี้ยวอย่างเงี้ยจ้ะ
แปลว่านั่นยังไม่มาอีกวะ โอ้ยใจเย็นสิวะ คนนุ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์แมน ยังไงอะข้าว่านุ้ยวันนี้ก็ต้องมีหลักฐาน ที่จะมัดตัวมันได้
เดี๋ยวมันออกมา
ก็เดี๋ยวต้องหาเรื่องกันอีกทีนึง เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
กันละ เฮ้ยทำไมมาช้า โอ้
เร็วๆเด้
เฮ้ยแล้วพวกมันอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ในบ้านเนี่ยกับน้องสาวพวกมันน่ะ
บ้าว่าน้องสาวอะไรของแกล่ะไอเนี่ยมันเจ้าชู้จริงๆแหมแต่นายอะนะเก่งมากเลยริวแม่นี่ก็ตาเห็นแน่
อย่างนี้ต้องหาหลักฐานมัดตัวมันให้ได้อะ
เฮ้ย จะทำไงดีวะริว ฉันว่ามันต้องมีลูกสมุนเยอะแน่ๆเลยอ่ะ
เออ งั้นเอางี้ดีไหมพวกเราก็บุกเข้าไปลุยเข้าไปเลยเพราะยังไงพวกเราก็เยอะกว่าอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เฮ้ย จะบ้าเหรออ๋อง เราเข้าทำอย่างนั้นไม่ได้นะเว้ย เราต้องเข้าไปแบบนิ่มๆเงียบๆรู้ป่ะ
นิ่มๆเงียบๆ
เหมือนในหนังอะ
จริงจริงจริงเห็นด้วย
อ๋อ เราก็ต้องใช้นี่เลยกล้องปากกาของไอ้ทิมไง
ไอทิมขายของ
ได้เลย
ฮัลโหลครับ ครับ เฮียครับโทรศัพท์ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อเสี่ยโน้ตเหรอครับ ครับ ขอบคุณนะครับที่ใช้บริการของเรานะครับ อ๋อได้ครับที่ไหนนะครับ อ๋อครับครับครับ เอา เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะครับ ครับ อ่ะ ไปแล้วนะเจ้า เดี๋ยว พิง แล้วก็ ใครวะ เชอรี่ก็ได้แล้วก็แจม ไป ส่วนที่เหลือก็เฝ้าบ้านแล้วกันนะ น่ารักจัง ไปไปไป
รอบรอบรอบ
ยังเว้ยยังเว้ยมาแล้วกำลังมา
มาแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยทำไงดีอ่ะพวกมันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่มันไปกันไม่ครบอะแสดงว่าต้องมีคนอยู่ในบ้านอีกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายอ่ะเข้าไปนะเว้ยต้องระวังตัวให้ดีหน่อยนะอย่าให้มันจับได้นะเว้ย
แล้วเดี๋ยวพวกเธอรอที่รถนะ แล้วอย่าลืมนะดูภาพในคอมแล้ว save ไว้ดีๆนะอาร์ต
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดโปรแกรมคอมนะจะเก็บภาพทุกอย่างให้ละเอียดถี่ถ้วนเลยจะได้เป็นหลักฐานไงดีไหม
ดีเลยนะวิจะได้ตาสว่างสักทีอ่ะ
เออใช่แต่คราวนี้พวกเราอ่ะต้องทำกันให้เต็มที่เลยนะไม่งั้นนะแม่จะหาพวกเราเล่นละครหลอกตาเขาอีกอ่ะ
เฮ้ยริวไปกันได้แล้ว เดี๋ยวพวกมันก็กลับมากันอีกหรอก
ไปเลย
ดีๆนะเว้ยแก
ปากไม่ดีวะ
โชคดีโชคดีโชคดีบ๊ายบาย
คอมหรอก
แม่ น้องอุ้ยอ้ายกับน้องซูซี่จ้ะ อยู่ว่างๆแบบเนี้ย ไม่เหงาไม่เซ็งกันบ้างเลยจ้ะเนี่ย
เซ็งมากเลย พี่เจ๊งไม่มีอะไรเร้าใจทำเลยเซ็งจริงเลย
ถ้างั้นเรามาหาอะไรที่มันแก้เซ็งทำกันดีไหมจ๊ะ
พี่จะทำอะไรคะ
อยากรู้ไหมล่ะ อยากรู้ไหม
สิคะอยากรู้
ถ้างั้นก็ เข้าแถวตามมาเดี๋ยวพี่เจ๊งจัดให้
วาง
ไป เอาตรงไหนดีวะ
อันนี้ มุมได้
เฮ้ย
ใครโทรมาแล้วเนี่ย จังหวะ ฮัลโหล อุ้ย เฮียเหรอครับ ครับเฮียก็กำลังเคลียร์บัญชีให้เฮียอยู่ครับ ยุ่งมากเลยเฮีย ยุ่งจริงๆเฮีย ครับครับก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะ เฮียไว้แค่นี้ก่อนนะ ครับเฮีย ถูกขัดจังหวะจริงๆน้องซูซี่น้องอุ้ยอ้ายจ๊ะพี่เจ๊งมาแล้วจ้า
ไว้ไหนวะ นี่สอดไว้ให้เห็นช่องนะ
โอเค
โอเค
เฮ้ยนั่นไงไอคนชั่วแบบไร้สารมันมานะเว้ย
ไอ้พวกนี้มันทำอาชีพอะไรวะ
โอ้ยสาธุนะวะคราวนี้นะขอให้ได้หาหลักฐานมาตัวคนชั่วทีเถอะสาธุ
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
มันเข้าไปแล้วเปิดคอมเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่รู้ว่ามีสัญญา
ปู่น้องอุ้ยอ้ายเนื้อนิ่มมากเลยอ่ะ ไวน์ก็รสชาติดี เยี่ยมมือนิ่มมากเลยจ้ะ
เจ๊งมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ท่าคุ้นๆนะเว้ย คือ
เนี่ย คืออย่างนี้จ้ะ น้องๆเขาเหงาแล้วก็เกิดอาการเซ็งขึ้นมาจ้ะฉันก็เลยพาน้องๆเขาเล่นกบดำกบแดงแต่เฮีย
กบดำแดงก็ถีบทีละมึง ชื่อมึงไม่มามงคลแล้วเสือกทำสินค้ากูเสียหายอีก เสียของแล้วมึง
กบดำกบแดง
หมู่นี้เฮียไม่ค่อยสนใจอุ้ยอ้ายกับซูซี่เลยนะไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลย
โหอุ้ยอ้าย ซูซี่จ้ะ ไม่ใช่อย่างนั้น คือตอนเนี้ย เฮียกำลังมีของเล่นชิ้นใหม่ อาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติด แต่ก็ยังขาวหมวยสวยเซ็ก <laughs> และอีกไม่นานนะพวกเธออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก2 คนก็ได้ แต่ที่สำคัญนะต้องขอขอบคุณพวกน้องๆทุกคนนะจ๊ะที่ทำให้กิจการเฮียเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บรรดาเสียและพวกผู้ใหญ่เนี่ย ติดพวกกันงอมแงมเลย
มันเกาะผู้หญิงกินนะเนี่ย
มันเป็นเจ้าของซ่องอ่ะ
มันเป็น แมงดา
แหมเฮียค่ะ หนูเองน่ะก็ถือว่าลูกค้าน่ะเหมือนเจ้านายนะคะที่อยากจะให้เขาหัวใจวายตายบนอกหนูอย่างเดียวเลยค่ะ
พูดอย่างนี้หนูน่าให้รางวัลจังเลย มีคติประจำใจที่ดีมากเลยนะจ๊ะ เอางี้เดี๋ยว เฮียนะ ให้ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไร
เอาตำแหน่ง มาม่าสั่งเลยจ้ะ
มาม่าเลยเหรอคะ
อ้าวไม่ดีเหรอ
ดีค่ะ
แหมไม่เห็นให้รางวัลเฮียเลยอะ
แล้วหนูล่ะคะเฮีย
ฮะ
หนูอ่ะ
ทำไมอะอ๋อไม่ต้องแยกกัน ของหนูนี่เดี๋ยวเฮียจะให้ตำแหน่ง เลขาดีไหมจ๊ะ <laughs> ไปคอยจดตามเฮียตลอดเวลาเลย
ดีค่ะ
เอางี้เดี๋ยวเราสองคนนะ เฮียว่าไปฉลองตำแหน่งใหม่กันดีกว่า นะ
ดีค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
โห ฉันกะอยู่แล้วว่ามันน่ะ เผยท่าแท้ออกมาจนได้ดูดิ
นี่มันเลวจริงเลยนะเลวมากมากโอ้โหน่าสงสารนะเวียงเลยอ่ะสงสารมากๆอ่ะ
แต่ว่าเราก็โชคดีนะเว้ยที่เราจับมันได้ก่อนไม่งั้นนาวิโดนมันหลอกหมดตัวแน่
ฉันไม่เข้าใจเลยนะเว้ยทำไมคนเรามันถึงได้เลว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 แบบนี้วะ
โอ้ยแล้วทีเนี้ยฉันจะทำยังไงดีวะฉันงงไปหมดแล้วว่าฉันสงสารแม่อะ
โอ้ยก็ไม่เห็นต้องทำยังไงเลยแค่เราซีดีนี่นะไปให้แม่เธอดูอ่ะแล้วก็ให้แม่เธอตัดสินใจเองว่าจะทำยังไง
ใช่
ใช่
และดีและคราวนี้นะนาตาลีถ้าแม่เธอไม่เชื่ออีกนะเว้ยพวกเราก็ไม่รู้จะทำไงกันแล้ว
หลักฐานอย่างเงี้ยคงต้องเชื่อแหละ
แต่ฉันว่านะเว้ยนวีต้องเชื่อว่ะ
ฉันไม่เชื่อพวกแกหรอก ทำไมพวกแกจะต้องสร้างเรื่องมาหลอกฉันด้วย ทำไมหาเรื่องปวดหัวมาให้ฉันได้ตลอดเวลาเลยทำไมฉันไม่เข้าใจจริงๆ
แต่แม่ฟังพวกหนูก่อนสิคะพวกหนูมีหลักฐานมาให้แม่ดูนะคะ
หลักฐานอะไรของแกอีกล่ะนาตาลี
ก็หลักฐานที่จะทำให้นวิรู้สักทีไงคะว่าแฟนนวิเป็นคนยังไงกันแน่ค่ะ
หลักฐานปากเปล่าฉันไม่เชื่อหรอก ไปพวกเรากลับไปได้แล้วนาตาลีขึ้นไปนอน อย่าให้ฉันต้องจัดการกับแกอีกนะ
นาวีครับ เดี๋ยวก่อนสิฮะถ้าเกิดเรามีสิ่งที่จะมาพิสูจน์ได้แล้วฮะ นาวีจะเชื่อไหมฮะ
ก็ได้ แต่ถ้าฉันรู้ว่าพวกแกโกหก ฉันจะเครียดนาตาลีให้หลังหักเลย
หมู่เนี้ยเฮียไม่ค่อยสนใจอุ้ยอ้ายกับซูซี่เลยนะ ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลย
โอ้ยอ้าย ซูซี่ ไม่ใช่อย่างนั้น คือตอนเนี้ย เฮียเอง กำลังมีของเล่นชิ้นใหม่ อาจจะเป็นแม่ไม้ลูกติดสักหน่อยแต่ก็ขาวหมวยสวยเซ็ก และอีกไม่นานนะพวกเธออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มอีก2 คนก็ได้
ไม่จริง ไม่จริงฉันไม่เชื่อ
ถ้าอย่างนั้น เฮียว่า เราสองคนรีบไปฉลองตำแหน่งใหม่กันดีไหมจ๊ะ โอ้ที่รัก ช่างดีจริงๆเลยดึกดื่นยังคอยผมอีกเหรอคะ อย่างนี้จะไม่ให้ผมรักมากได้ไงคะมาขอกอดทีนะจ๊ะ ดื่มไวน์คอยผมนะคะ
เอามือสกปรกของแกออกไป คนสารเลว
วิ ทำไมวิถึงพูดอย่างนี้ล่ะคะ
ทำไมฉันจะพูดแบบนี้ไม่ได้ คนเลวๆอย่างแกแกเป็นคนหลอกลวง บอกฉัน ทำสินค้าส่งออกต่างประเทศ ที่แท้ แกมันก็ไอ้แมงดาก่อหลังผู้หญิงหากิน คนสารเลวชาติชั่วอย่างแก ทำไมฉันจะต้องมารักแกด้วยฉันจะต้องมาเจอแกด้วย แถมไม่หนำซ้ำ แกยังจะมาข่มขืนลูกฉันอีก คนสารเลว ไป ใส่ออกไป
วิฟังนะ วิอย่าเชื่อใครง่ายๆสิ ผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะ คนอื่นกำลังทำร้ายความรักของเรา เขาอิจฉาเรา เขาถึงใส่ร้ายผม ไม่เอานะวิ อย่าเชื่อใครง่ายๆนะวิ
จะไม่ให้ฉันเชื่อได้ยังไง เมื่อฉันเห็นตามตา แกไม่คนสารเลว ออกไป ใส่หัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
วิ นี่
ถ้าแกไม่ไป ฉันจะโทรเรียกตำรวจ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไป
แม่ แม่ขอโทษลูก แม่ขอโทษ
See the pyramids along the Nile. Watch the sunrise from a tropic isle.
หนูก็ต้องขอโทษแม่เหมือนกันค่ะ
Just remember, darling, all the while
ที่ในบางทีอ่ะ หนูพูดไม่ดีกับแม่
you belong to me.
หนูเถียงแม่ แต่ยังไงอ่ะ
See the marketplace and old and new.
หนูก็รักแม่ นะคะ
Send me photographs and souvenirs. And just remember when a dream appears, you belong to me. And I'll be so alone without you. Maybe you'll be lonesome too. Fly the ocean in a silver plane.
อะไร นะ
See the jungle when it's wet with rain.
เอ๊ะมันคิดไม่ ดีกับแก แกคิดมากไปหรือเปล่า
And just remember, tell your homework here,
แกไม่ ชอบเขา แกก็เลยมีอคติกับเขาใช่ไหมล่ะ แต่
you belong to me.
เขาเข้ามา พูด ใช่ เขาเข้ามาพูดดีกับแก แกก็เลยคิดว่าเขาจะต้องมาทำอะไรไม่ดีไม่ดีกับแกงั้นเหรอ นี่นาตาลีหัดมองโลกในแง่ดีซะบ้างสิ ออกไป ใส่หัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
See the pyramids along the Nile. Watch the sunrise from a tropic isle. Just remember, darling, all the while you belong to me.
นี่นาตาลีเงินทองแม่ก็ให้แกไป แล้ว
See the marketplace and old and
หัดไปซื้อใช้เองบ้างสิ
นี่แม่นี่หนูเป็นลูกของแม่นะ
new.
ขอยืมมาใช้แค่นี้หน่อยไม่ได้หรือไงทำไมต้อง
Send me photographs and souvenirs.
ทำเป็นหงุดหงิดด้วย
นี่แกจะไม่ให้ฉันหงุดหงิดได้ ยังไงก็ว่าฉันหามันอยู่ตั้งนาน
And just remember when a dream appears, you
ฮะ
ไอ้น้ำหอมขวดเนี้ยแม่อยากได้มันมากใช่ไหมแม่อยาก
belong to me.
เสียเวลามากเลยนะเนี่ย
ได้มันมากกว่าหนูใช่ไหม
And I'll be so alone without you.
คือตอนเนี้ย
Maybe you'll be lonesome too.
อาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติด แต่ก็ยังขาวหมวยสวย
Fly the ocean in a silver plane.
และอีกไม่นานนะ พวกเธออาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก2 คน ก็ได้
See the jungle when it's wet with rain.
And just remember, till you're home again, you belong to me.
ไมกี้
สวัสดีครับพี่ลูกพีช
จ้า
เป็นไงครับรอไหมนานไหมครับ
อุ้ย นานแค่ไหนอ่ะพี่ก็รอไมกี้ได้แหละ
พี่ลูกพีชดีอย่างเงี้ย ทำไมพี่จะเปลี่ยนใจไปแล้วใครได้ลงคอยล่ะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ไมกี้มีเรื่องเดือดร้อนมากเลยครับพี่ ก็อย่างที่โทรเล่าให้พี่ฟังแหละครับ ตอนนี้รถไมกี้ก็พังผมต้องยกเครื่องใหม่ครับ แล้วแม่ของไมกี้อ่ะก็มาป่วยอีก เงินที่รักษาตอนนี้ก็หมดลงแล้วครับพี่ ตอนนี้ไมกี้ไม่รู้จะทำไงดีแล้วครับ ไมกี้มันอยู่คนเดียวในโลกนี้
ไมกี้ ยังไงก็มีพี่คนหนึ่งไงนะฮะ เอางี้กันนะฮะ เออ ค่าซ่อมรถนะฮะ12,000ใช่ไหมฮะแต่พี่เตรียมไว้ให้อ่ะ20,000ฮะ12,000เป็นค่าซ่อมรถส่วนที่เหลือเนี่ยอีก 8,000นะฮะเป็น20,000นะฮะพี่ลูกพีชให้ไมกี้สำหรับซื้อล้อแม็กอันใหม่นะฮะเห็นว่าอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดไงฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่ต้องคิดมากนะฮะ ยังไงก็ช่วยกันนะฮะแล้วไมกี้อยากจะจัดงานวันเกิดไหมฮะเดี๋ยวพี่ลูกพีชจะจัดให้ฮะเหมาร้านปิดมันเลยฮะดีไหมฮะ
อ๋อ ไมค์กล่าวว่าพรุ่งนี้ไมค์จะชวนแม่ไปทำบุญที่วัดนะครับ
อ๋อ
แล้วสายๆคงต้องกลับมาอยู่บ้านฮะต้องเป็นเพื่อนแม่ครับเพราะช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับ เอางี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไมกี้อ่ะทำบุญเผื่อพี่ดีกว่านะฮะ ชาติหน้าเราจะได้ไปอยู่เป็นคู่กันอีกไหมครับ
น่ารักจริงๆเลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราดูหนังกันต่อดีกว่านะฮะ
เรื่องอะไรครับพี่
เอาเรื่องนี้ดีไหมฮะเป็นหนังโรแมนติกนะฮะ เรารักกันนะที่ปักกิ่งดีไหมฮะ
ดีครับ
งั้นเดี๋ยวพี่สั่งไอศครีมให้ทานนะฮะ
ครับผม
เอา ไอศครีมอะไรดีเอ่ยฮะ
เอา banana split ดีกว่าครับ
Banana split
ครับ
โอ้ yes ขอ banana split ถ้วยหนึ่งห่อขอกล้วยหอมใบใหญ่หน่อยนะฮะ
ครับ
I'm on my way from misery to happiness today. I'm on my way from misery to happiness today. I'm on my way to what I want from this world. And years from now, you'll make it to the next world. And everything that you receive up yonder is what you give to me today. I wonder. I took a right turning yesterday.
ตัวอะไร ชื่ออะไร
เฮ้ย พวกแกว่าปะวะ ไอ้พวกแก๊งเด็กซ่านะตั้งแต่เจอพวกเราไปทีเนี่ยเข็ดหายหน้าหายตาไม่กล้ามาเรียนเลยอ่ะ
ไม่เห็นจริงๆนะ
เฮ้ย แต่เราว่านะเว้ย สงสัยจะเป็นกันหนักว่ะ เล่นเจอสัตว์สารพัดพิษขนาดนั้นนะ
ก็ดีแล้วแหละ มันคงหายซ่าไปอีกนานเลยล่ะ นี่ไม่แน่อาจกลับมาซ่ากว่าเดิมก็ได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลองเนี่ย
เฮ้ยเป็นงั้นอัดมันใหม่
เดี๋ยวดู ยังไม่เข็ดเลยไม่เข็ด
หายไปเลยเนาะ
ลองมัน
เดี๋ยวนั่นคือไม่ใช่นะจับมันไป
มาแล้วว่า
เฮ้ยเห็นไหม เต่าหดหัวละเดิน ข้าบอกแล้ว ผลงานแล้วได้พอได้พอ
เนี่ย มันอะกลัวพวกเราจริงๆนะเนี่ยโหยพวกเราเนี่ยเจ๋งมันมากเลยว่ะ เย้
ทีนี้นะพวกมันก็ไม่กล้าสร้างพวกเราแล้วใช่ไหม
คือมันเศร้าพวกเราอีกนะได้เจออะไรเจ๋งๆแน่เลย
พูดเล่นกันอยู่ได้นี่อ้อนยังไม่มาอีกไปไหนเนี่ย
มารู้โซสายจะไปเข้าห้องอัดเสีย เห็นคิดว่าเป็นนะนะ
อ้าวนี่ไม่ใช่แล้ว
องไหนลงเนี่ย
ไหนลง
เฮ้ยสำเนียงเพี้ยนไป
อยู่ที่ไหนเนี่ย
เด็กนอกนะเนี่ยเด็กนอก
นอก
บีมา บีมากันก็มาด้วยกันนี่ ทำไมเราเป็นคนเดียวสวัสดีค่ะ
ดีจ้า ดีจ้าเด็กๆอาจารย์มาเรียนหนังสือนะจ๊ะ วันนี้จะสอนวิชาฟิสิกส์นะจ๊ะ
ไม่เคยจะมานึกสนใจ ใจ แบบเธอเปรียบไปก็เหมือนกำแพง ฉันก็เหมือนลูกบอลที่ทุ่มเต็มแรง พอยังคะพี่
สวยงามสวยงาม
ต้องขึ้นอีกไหมคะ
ไม่แบบมันพลิ้วไปเลยให้มันหาย ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก feel มันเลยอ่ะ
ก็หวังแค่เพียงได้ข้ามไป แต่คำว่ารักจากฉัน สะท้อนคืนมาเสมอ ไม่ข้ามกำแพงที่มีในหัวใจเธอ
มีร้องต้องหลบนะเมื่อกี้
โอ้จริงไหมคะ
ร้องหลบมาก่อนแล้วค่อยมาพอลงพอ มาปุ๊บค่อยมาปั๊บ ร้องหลบรอโน้ตอาจารย์
This is the place where I sit. This is the part where I love you too much. Is this as hard as it gets? 'Cause I'm getting tired of pretending I'm tough. I'm here if you want me. I'm yours, you can hold me. I'm empty and aching, tumbling and breaking. 'Cause you don't see me, and you don't need me, and you don't love me the way I wish you would, the way I know you could. I dream a world where you understand, but I dream a million sleepless nights.